ระวัง ผู้หญิงคนนี้อายุ เจ็ดสิบ ปี แต่หน้าก็เต็มไปด้วยคอลลาเจน ทั้งหมดเป็นเพราะการใช้สิ่งนี้ ใช้โดยตรงหลังล้างหน้า ฉันอยากจะซื้อมันโดยไม่บอกสามีเลย นี่คือเซรั่มต่อต้านริ้วรอยจากโสมของเรา ประกอบด้วยโสมแท้และฟอยล์สีทอง บำรุงผิวอย่างล้ำลึกและซ่อมแซมอุปสรรค ไม่ว่าคุณจะอายุ สามสิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีก็ตาม ตราบใดที่คุณมีริ้วรอยฉันช่วยคุณได้ ศัตรูธรรมชาติของถุงใต้ตาต้องรู้มันคือ ถุงใต้ตาของเขาไม่มีอะไรต้องพูดถึงต่อหน้าเขา สิ่งนี้สุดยอดจริงๆ ใช้มันทุกที่ที่จำเป็น หากต้องการผลลัพธ์เร็วขึ้นให้ทาวันละหนึ่ง ครั้ง หากต้องการให้ผลลัพธ์ช้าลงให้ทาทุกๆสาม วัน ต้องลอง ร้านเสริมสวยแห่งนี้มีไว้สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้น คุณสามารถเห็นโสมและฟอยล์สีทองในขวดด้วยตาของคุณเอง ซึ่งไม่สามารถถูกหลอกได้ อย่างอื่นจะไม่ซื้อก็ได้แต่ขาดอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วต้องอยากใช้ต่อ สีผิวที่ดีต้องการการดูแลที่ดีคุณจะหยุดดูแลตัวเองเพียงเพราะอายุมากขึ้นไม่ได้ ใช้ก่อนนอนคุณจะเปล่งประกายทั้งตัวในตอนเช้า